สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูช่างบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อูช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านวังสิมค่ะ ตำบลปาปาก อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนมค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดั้มมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ยาวที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้สามด้าน คันนี้จะใส่เพลานิสสันบิ๊กเอ็มเป็นกระทะ ขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อยันมาค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็น อ่า สีแดงอะค่ะ แต่ว่าสั่งสีเพิ่นฝนผิดเป็นสีส้ม เอฟ ซี คนใดสนใจติดต่อสอบถามอูช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ อูช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองนก ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ช่างบอยบอกวิธีการใช้งานของรุ่นดั้มมือค่ะ คันนี้ก็จะบรรทุกได้ประมาณ สาม ตันถึง สาม ตันห้าค่ะ ของตัวข้อลาก ของยี่ห้ออายันมาค่ะ จะเป็นรุ่นที่แบบข้อลากอยู่ต่ำมากค่ะ ช่างบอยก็จะต่อข้อให้เวลาเอาพ่วงมาใส่ให้มันเสมอค่ะ ข้อจะบ่ทิ่มลงค่ะ ของอูช่างบอยก็จะรับประกันเพลารับประกัน อ่า แซสซีทุกคันคือเก่าล่ะจ้า ดูแลให้ ถ้ามีปัญหาหยังสามารถโทรเข้ามาแจ้งปัญหาช่างบอยได้ค่ะ สีตามที่ลูกค้าเห็น อ่า จริงๆลูกค้าเพิ่นตอนแรกเพิ่นสั่งเป็นสีส้มค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลยมาเปลี่ยนเป็น สีแดง บัดทีนี้ช่างสีก็เลยหลงๆลืมๆค่ะ แต่ว่า อ่า เพิ่นสั่งประมาณนี้อะค่ะ แบบ ขาดเหลืองลายเรียบๆค่ะ ส่วนสีของอูช่างบอยมหาสารคาม เอฟ ซี สามารถ อ่า เลือก เลือกได้ค่ะว่ามักสีใด อ่า ครั้งนี้ ไอ้คันนี้เป็นข้างในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ของอูช่างบอยก็จะมีแถมบันได มีหมวกด้านบน มีกล่องเครื่องมือ มีเสื้อแถมให้ทุกคันคือเก่าค่ะ ส่วนข้อลากอะเป็นแนวตรงค่ะ ข้อดีของมันคือเวลาเลี้ยวหักศอกข้อ อ่า ล้อจะบ่ทับตรงข้อรถไถค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวมองไกลๆ ซับข้อนี่แข็งๆให้ทุกคันค่ะ แบบนี้ค่ะ ทุกจุดเลย ตรงใดตรงเป็นห้อยพับห้อยหยังช่างก็จะเชื่อมให้ดีๆค่ะ นี่ค่ะ ลากยาวแบบนี้ ส่วนแผ่นปูก็ลากยาวแบบนี้ค่ะ บ่มีการเด้งออกค่ะ
มา มีเวลายกย้ำก็ยก
นี่ค่ะ สวยๆ
ปล่อยแล้วเดินหน้าก็ได้ครับเลี้ยวได้เก้าสิบองศา